ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปดีๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Diy เพชรเอกพามาชมการซ้อมบอลโรงเรียนของเพชรเอกนะคะ พระเอกเพชรเอกก็จะเป็นรุ่นน้องของทีมเลยนะคะ อยู่ป สาม นะ ค่ะ ใส่ชุดสีส้มนะคะ อยู่กลางสนามเลยนะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ภาพมันอยู่ไกลมาก เพราะว่าเด็กๆซ้อมบอลกันอยู่กลางสนามเลยนะคะ เนี่ย ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของการซ้อมบอลโรงเรียนนะคะ มาให้ เอฟ ซี ช่อง Diy เพชรเอกได้รับชมนะคะ ว่าเวลาน้องมาโรงเรียนน้องก็จะมีกิจกรรมตลอดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แข่งขันคุณธรรมธรรมะนะคะ ของโรงเรียนนะ เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ซ้อมบอลโรงเรียนอยู่นะคะ กับทีมนะคะ ทีมโรงเรียนเลยนะคะ ทั้งหมดนี้คือทีมโรงเรียน นี่นะคะ น้องใส่ชุดสีส้มนะคะ เจ้าของช่อง Diy เพชรเอกก็คือชุดสีส้มเลยค่ะ ที่ลูกศรจิ้มนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ภาพมันไกลเนาะ ค่ะ ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ กีฬาเป็นยาวิเศษค่ะ เล่นแล้วร่างกายแข็งแรงนะคะ มีคุณครูซ้อมให้ทุกวันเลยนะคะ เป็นทีมของโรงเรียนเลยค่ะ ทีมที่ส่งแข่งก็คือทีมนี้เลยนะคะ ซ้อมทุกวัน ก็มีทางช่องก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ประมาณถ่ายทำเป็นเวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเวลาเพชรเอกทำกิจกรรมอะไรก็อยากถ่ายให้ เอฟ ซี ได้รับชม ซึ่งการซ้อมบอลนะคะ ก็เป็นกีฬาที่ดีมากๆนะคะ เนาะ และเพชรเอกก็ชอบมาก เลิกเรียน สามโมง ซ้อมถึงห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะคะ ทุกวัน แม่ก็ต้องมานั่งรอนะคะ ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีกิจกรรมที่ถ่ายลงในช่องบ้างนะคะ น้องจะทำกิจกรรมหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เคยเล่นนะคะ เราไปหาดูกันได้ค่ะ นี่เป็นสลิงเนาะ น้องเรียกว่าสลิงนะ นี่ค่ะ ขออภัยที่ภาพมืดๆหน่อยนะคะ แล้วก็อยู่ไกลมาก เพราะว่าน้องอยู่กลางสนามเลยนะคะ ไม่สามารถเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้นะคะ แม่ก็ถ่ายภาพบรรยากาศโดยรอบมาให้ได้รับชมเนาะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ Diy เพชรเอกชอบมากๆนะคะ กลับไปบ้านก็ยังซ้อมอยู่นะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสจะถ่ายทำให้ได้รับชมนะคะ แต่ว่าหน้าบ้านไม่ไม่ค่อยมีสถานที่ให้ซ้อมสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าภาพไม่ชัดเนาะค่ะ ก็ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ที่สำคัญเลยดูจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Diy เพชรเอกด้วยนะคะ ช่องยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ ขอกำลังใจให้ช่องได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ